ยินดีต้อนรับสู่กระแสข่าวดัง ทายาท หนุ่ม สันติสุข ไม่ค่อยได้พาออกสื่อ หลังหอบไปเลี้ยงบ้านเกิด หลายคนคงรู้จักกันดีคุ้นหน้าคุ้นตากันอย่างดีสำหรับอดีตพระเอกคนดังในตำนานอย่าง หนุ่ม สันติสุข พรหมศิริ โด่งดังจากบทบุญชูคู่กับจินตหรา สุขพัฒน์ในภาพยนตร์เรื่องบุญชู ผู้น่ารัก ซึ่งประสบความสำเร็จอันอย่างมากทำให้ หนุ่ม สันติสุข และแหม่มจินตหราเป็นคู่ขวัญดาราแห่งยุค ได้แสดงภาพยนตร์และละครโทรทัศน์ร่วมกันอีกจำนวนมาก ปัจจุบันทางด้าน หนุ่ม สันติสุข แต่งงานกับนิชาการ เตชะโสภาพันธ์ และมีลูกชายด้วยกันสามคนเป็นฝาแฝดหนึ่งคู่ ปัจจุบันลูกทั้งสามคนโตเป็นหนุ่มกันหมดแล้ว แต่ไม่ค่อยได้พาออกสื่อสักเท่าไหร่ล่าสุด หนุ่ม สันติสุขโพสต์รูปภาพลูกชายทั้งสามคนที่ไม่ค่อยได้พาออกสื่อ ต้องบอกเลยว่าตอนนี้ทั้งสามคนโตเป็นหนุ่มแล้ว ว่าแต่หนุ่มทั้งสามคนจะหล่อขนาดไหนไปชมจากภาพกันได้เลย ว่าแต่หนุ่มๆทั้งสามคนจะหล่อขนาดไหน ไปชมพร้อมกันเลย หายหน้ากันไปพักใหญ่สำหรับ หนุ่ม สันติสุข พรหมศิริ อดีตพระเอกสุดฮอตที่ล่าสุดเจ้าตัวได้หนีความวุ่นวายจากเมืองกรุงกลับไปอยู่กับครอบครัวภรรยาสาว ตาล และลูกชายที่น่ารักสามคนที่จังหวัดเชียงรายแล้วโดย หนุ่ม สันติสุขผันตัวกลายเป็นเกษตรกรเต็มตัว พาครอบครัวทำนาทำไร่ใช้ชีวิตติดดิน เรียบง่ายท่ามกลางป่าเขาธรรมชาติ สันติสุขนั้นเข้าสู่วงการการแสดงเมื่อเรียนอยู่ที่มหาลัยรามคำแหงและได้เป็นประธานชมรมการแสดงมีโอกาสแสดงภาพยนตร์และละครหลายเรื่อง